ยังกินก่อนแล้วเนี่ย
คิดถึงที่รักปาก
ขั้นสูงต้น
ขั้นสมตอนพะนะ
น้ำ
เออ
สมตอนมันเป็นยังไงล่ะ
นี่มันเป็นจังซี่
กาตะโก
มันเป็นตอนตอนจังซี่
ต้องงานสงกรานต์
นี่
จากไปกันแฟนคิดถึงแฟนสาว
ตอน ตอนมันสิเป็นจังซี่
ส้มตอน
เมืองสวรรค์ สงกรานต์ปีวัน
เดี๋ยว
อ๋อ
ลูก
ไป
อันนี้ตำเราใส่
งานรวมกระแสทานประสานกันนี้คน
ขั้นสมตอนพี่น้อง
พี่คนอีสาน
ว้าว
บางไก่
เอาจากถึงเอา
ได้เจอจอบใจสาวปากน้ำโพ
ความเห็นอยู่นี่ไปใส่
เหมือนต้องมน วันวันไม่ไหว
ดูดูวิธีทำ
หัวใจละนางมากล้น
วางไว้นี่นะอีหยัง
ไม่ฝันจะได้มามนเป็นคู่
เออเดี๋ยว
อีหยัง
ชีวันเป็นขวัญชีวา
ไปหน่อยเอาไปหาข้าว
เรา
เออ
รักกันมา
เออ
หากนับเวลาก็ยังเข้า
ขั้นตอน
เอา
มาถึง
ตำกระเทียมแล้วทำยังไงบ้างเอาผงนัวใส่
พิธี ปรึกษากันว่าจะบังมัน
ใส่
ผงนัว
แต่ง
หลายแซ่บ
ใส่
กัน
หลาย
ที หากเป็นไปตามนี้
เกลือนิดหน่อย
เกลือนิดหน่อย
คงได้เป็น
ใส่เกลือนิดหน่อย
อีกแว
โอ้บ่ยังบ่ยัง
รักและคิดถึ
บ่ยังบ่ยัง
งปากน้ำโพ
ขั้นสูงตอน
ต
ขั้นสมตอนสม
อน
อยากกลับไปโอบ
ตอน
แต่ว่าผมนะหลายคนเกลียด
กอด ต้องคอยแค่
เว้ย สี่ละมันแซ่บ
แล้วก็ขยำขยำ
อยู่ใกล้กันแฟนคิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคว
เดี๋ยวเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้าย
วันไหนถึงแน่ตอนพ่อแม่สู่ขอทันท
โอ้เป็นลีลาคัน
ี
จัดไป
โอ้ยมันบ่ได้ลองกันหรอกมันเหีย
กินลวกวะ ตอน นี่นะ
สมตอน
ผู้อันบักที่เรียนลวกนะ แบ่งอันนี้กับเนื้อ อันนั้นตับอันนี้เนื้อ
เอาเอาไปแล้วกิน ผู้เหลือ
นี่แก้วมาแบ่งเอา
เรารักกันมา
แก้วแบ่งเอา
อันนี้สุกใช่ไหม
หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงพิธีสี่
อันนึงสุก บ่ได้สุกหรอก
สุก
ปรึกษากันว่าเราจะมันแต่งกันไป
นี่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  อันนี้ตับดิบ
อันนี้
หากเป็นไปตามนี้
มัน
พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว
อะไรน่ะ เดี๋ยว
รักและคิดถึงปากน้ำโพ
ซอยตับพี่น้องซอยจุซอยจุ
อยากกลับไปโอบ
ซอยจุตับ
โอ้ยซ้ำคอยเทแค่
หวานหวานเอาซิมเอาลองลอง
อยู่ใกล้กันแสนพี่คิดถึง
ทดสอบทดสอบว่าเคยกินเด้อ
บ่เคยกินนักเทีย
แฟนสาวเมืองสี่แคว
อันนั้นนี่มันซอยหน่อยมันซอยหน่อย
วันไหน ลงแม่
จิ้มแก้ววะ
อ่อนพ่อแม่สู่ขอ
นี่
อันนี้ซอยน้อยโพดพะนามาเอาบ่เคยกินนักเทียเนาะกินเป็นมาล่ะ
ทันที
แล้วบ่เคยกินนักเทียเนาะ
ย่านเป็นจีกระเตือกอยู่
<laughs> โอ้เป็นไหน เลิศบ่
ยอดเด้อแซ่บแซ่บ
โอ้แซ่บ <laughs> เลิศมาก
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
โอ้ยกินอันสุกมันน้ำแน่เนี่ย
อันนี้สุกอันนี้สุก
อันนี้สุกเดี๋ยวเอา
อืม แซ่บ
อันสุกสิกินน้ำเนี่ย อันนี้สุก เลิศมาก
แซ่บ สุดยอด
ขมตายบ่เรื่อง
ผมน้องพรมีน้องพร
ขมตายบ่เรื่อง สุดยอดมาก ขมตายบ่เอาเรื่องกันเหรอ